Club Friday.
ที่เล่าว่าเราชอบผู้ชายแนวเพลย์บอยหน่อยๆ
อืม
ก็ลองคบตอนอายุเนี่ย20กว่า20ต้น
อืม
นี่คือคนไทยเมืองไทย
ๆคนไทยเมืองไทย
เป็นดีเจวู้ดดี้ยังตอนนั้น
ค่ะ
ตอนนั้นยังไม่เป็นดีเจวู้ดดี้กำลังจะก้ำกึ่ง
อืม
กำลังจะเป็นดีเจวู้ดดี้ แล้วคบเพราะรู้สึกว่า bad boy ดี พูดจาห้าวๆ
อืม
กวนๆเป็นลูกคุณหนูหน่อยๆชอบผมยาวๆสเปคเลยตอนนั้น แล้วก็พอคบไปสักพักไม่สักพักกับไม่กี่วันนะฮะก็เหมือน ลงไม้ลงมือ
ฮะแค่ไม่กี่วันเนี่ยนะ
ไม่กี่วัน
ทำไมอะคะทะเลาะกันหรือว่าเมาหรือ
เขาเมานิดนึงแล้วก็ลงไม้ลงมือแต่ก็ไม่ได้เมาถึงขั้นที่แบบ เหมือนกับ พูดไม่เข้าหูเขาอะฮะเขาก็ตบ
ตบหน้าอย่างเงี้ยหรอ
หน้า
ไม่ตกใจเหรอน้อง
ตกใจ
เออ
แต่ก็คิดว่ามันก็ทนได้อะ
เออ
มันเจ็บนะพี่แต่ผมทนได้ไงแล้วก็เลยรู้สึกว่าก็ดีเหมือนกันเนาะ
อืม
ฮะ
ใช่แล้ว
อะไร
พอ
มันดีเหมือนกันยังไงล่ะคะลูก
วะ มันดีตรงไหนวะ
ตอนเย็นใช่ไหมแล้วเราก็จูบกันใหม่อะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าตบจูบก็ดีเหมือนกันนะใช่ไหมฮะ
ตบจูบนี่เองอ่ะ
ก็มานั่งคิดทำไมถึงชอบเอ๊ะเราเคยดูมิวสิกวิดีโอตบจูบหรือละครตบจูบอะไรเงี้ยแล้วเราอาจจะชอบหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ตอนนั้นก็เลยคิดว่าเข้าใจแหละว่าทำไมผู้หญิงบางคนเนี่ย
ค่ะ
ชอบการตบจูบ เพราะเรารู้สึกว่าเขา ลึกๆแล้วเขาอาจจะสนใจเราหรือเปล่าในเวลาเดียวกันปุ๊บเราอาจจะเสพติดความสัมพันธ์แบบนี้ฮะ
อืม
ตบจูบตบจูบคือ มีทั้งความอ่อนโยนเพราะว่าตอนอ่อนโยนเนี่ยเขาอ่อนโยนมาก แล้วเขาตบ ก็ตบแบบปะหนึ่งเนี่ยไม่ได้ถึงต่อยนะแบบอะไรเงี้ย
ชอบแนวจำเลยรักนี่เองวูดดี้
ใช่ ทำตีเสร็จให้ด้วย ทำตีเสร็จให้หน่อย
กวนโอ้ยขอโทษคือกวนนี้เลยเหรอ
กวนอย่างนี้นะ
เวลาเขาสั่งเราเขาสั่งงี้เลยเหรอ
เนี่ยจะกลับไป เสียงมาเลยเนี่ย คนลุกคือแบบเสียงเขาเสียงแง่แบบเลยเนี่ยจะกลับไปเรียนอังกฤษ ต้องจบโทให้ได้ ทำตีเสร็จให้ด้วย
ทำไหม
ทำเดือนกว่าผม ไม่ทำอะไรเลยนอกจากตีเสร็จของเขา เพราะเขาไม่เก่งภาษาอังกฤษ
นี่เหมือนต้องมนเนาะ
แล้วเราก็ทำให้เขา ทำให้เสร็จ ลืมทุกอย่าง ส่งตีสิสเข้าไปที่อังกฤษแล้วก็ผ่าน แล้วก็กลับมาแล้วก็เนี่ยตบจูบตบจูบ
แต่ถึงขั้นช้ำบวมเลือดไหล
มีเลือดไหล มีเลือดไหล
และอย่างตอนเลือดไหลยังรู้สึกว่ามันก็ดีเหมือนกันนะอยู่ไหมอะ
ก็นิดหนึ่งนะก็ มันไม่ได้รู้สึกว่าแบบโหมัน มันรู้สึกว่าเราไหวอ่ะ เรารู้สึกว่าเราไหวแล้วเดี๋ยวมัน
อันนี้
มันไม่เกี่ยวกับไหวไม่
เออนิดนึง
แต่ตอนที่
ไหว อะ
ใช่ใช่เออเออเออ
เลิก ตอนที่เราเห็นว่าเราอ่ะจะไปเรียนหนังสือแล้ว เราจะต้องไปทำอะไรของเราหรือตอนนั้นต้องทำเทปดีเจนี่แหละหรือจะไปเอไทม์ผมจำไม่ได้ช่วงนั้น
ค่ะ
detail คืออะไรแต่ว่ากูจะมีอนาคตแล้ว ไม่ต้องไปเลยนะ มาช่วยอีกอะไรเงี้ยเรารู้สึกไม่ได้มันไม่ได้แล้ว
อืม
ฉันจะมีอนาคตของฉันแล้ว วันที่บอกเลิกวันนั้นเรารู้สึกเหมือนกับเราตื่นเลยครับ
เราเป็นคนบอก
เราบอกเลิก
ซึ่งเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดแตกต่างจากเดิม
เราบอกอยู่ดีเราตื่นขึ้นมาแล้วเรารู้สึกไม่เอาละ เป็นคนที่ปิดสวิตช์ง่าย แต่พอเปิดสวิตช์เนี่ยเราเหมือนกับโดนสะกดจิตผมเป็นคนที่รักใครและอินกับใครผมจะอยู่ตรงนั้นนานๆโดยที่ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรมาก
อืมอืม อะไรเป็นลักษณะที่เรารู้สึกว่าเราแพ้ทาง ถึงยอมทำให้เขาได้ขนาดนั้นเขาเป็นผู้นำซะจนต้องเรียกว่านำชีวิตเราเกินอะสั่งให้ทำอะไรก็ทำ
ผมเป็นคนชอบสั่งคนครับ
ค่ะ
ด้วยพื้นเพผมเป็นคนชอบกำกับ
ค่ะ
ชอบจัดการ
อ่า
ไม่ชอบให้ใครสั่ง
ค่ะ
แต่พอมันเป็นความสัมพันธ์ ก็แอบชอบ
เป็นการเติมเต็มอย่างนี้
ใช่
ก็ดีเหมือนกันมีคนมาสั่งเรา
ค่ะ
ใช่
บ้าง
ค่ะ
หลังๆเนี่ยมาค้นพบว่า ผมมันเหนื่อยในการเป็น CEO บริษัท Woody World ผมก็เลย
ค่ะ
ถอนตัวเองออกจากตำแหน่งและให้คนอื่นไปทำแทนเราชอบโดนสั่ง พอเราเขาก็สั่งว่าต้องทำรายการอย่างนี้โหเราอินมากเลย เราอินมากเลยเราเหมือนเป็นเราชอบเป็นโปรดิวเซอร์
ค่ะ
เราพยายามจะหาโปรดิวเซอร์เก่งๆทำไมมันไม่ได้ดั่งใจวะเช่นเดียวกับคนที่เราคบ
ค่ะ
บางทีเราก็อยากให้เขา ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเ
Submissive
ป็นความสัมพันธ์ที่เราอยากจะอ่อนตัวลงมาเหมือนเป็นนางเอกอะฮะอย่างนี้มันคืออะไรครับคุณดีเจพี่ฉอดมันคืออะไรฮะ
โรคจิต
เข้าใจนะคะสั้นๆง่ายๆเข้าใจได้
แล้วหลังจากครั้งนี้รักดีๆก็ผ่านเข้ามา
ครับ
เรามาพูดถึงความรักครั้งนี้ซึ่งเป็นความรักที่ยาวนานไปจนทุกวันนี้แล้วก็แต่งงานที่เมื่อสักครู่นี้เราคุยค้างกันเอาไว้
ค่ะ
กี่ปีแล้วคะ
สักนิดหนึ่ง
จะ13 ปีแล้วครับ
โอ้
จะ13 ปีแล้ว
ย้อนกลับไปตอนนั้นมันเจอกันยังไงฮะ
เจอยังไง ค่ะ
เจอกันในงานแต่งงานครับ
เจอ ค่ะ
ของเพื่อนของผมเพื่อนผมก็โทรบอกผมว่า
ค่ะ
เฮ้ยเพื่อนเราที่แต่งงานเนี่ยรู้สึกเขาเป็นเกย์ว่ะ
อืมโทรมาบอกว่าเจ้าบ่าวเป็นเกย์แน่เลย
จะบอกเป็นเกย์แน่นอน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามีผู้ชายหล่อคนหนึ่งยืนอยู่เคียงข้าง
ค่ะ
เราก็เฮ้ยไอ้ผู้ชายหล่อนี่มันหน้าตายังไงวะอยากเห็นแล้วก็ไปท้าพิสูจน์
คือไปเพราะเหตุผลนี้
ใช่
ไปเพราะอยากไปดูอย่างเงี้ยเหรอ
แค่นี้เองแค่นี้คนเป็นเกย์ในวัยนั้นเนี่ยมันคิดแค่นี้พี่จริงๆมันคิดแค่ว่าใครหล่อก็อยากไปดูนะครับพอไปถึงงานปั๊บโอ้โหหล่อจริงและในหัวผมก็เลยคิดว่าโอ้โหเป็นกิ๊กกันเหรอวะเนี่ยทำไมไม่บอกเลย
ค่ะ ดราม่าสุดอ่ะ อืม
แล้วตอนที่เขาตัดเค้กเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
โอ๊ตเนี่ยก็มาหาผม เดินเข้ามาหาผม
ไม่รู้จักกันมาก่อนไหม
ตอนนั้นผมคิดว่าไม่รู้จักกันแล้วเขาก็บอกว่าจำได้ไหม
ค่ะ
ในหัวผมคิด ซึ่งเขามาแชร์ให้ผมฟังหลังๆเนี่ยว่ารู้ไหมว่าหน้าผมมองเขาอย่างกับว่า ฉันเคยอะไรกับเธอหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหมเขาถามว่าจำผมได้ไหม ผมก็บอกว่าจำไม่ได้ เขาบอกว่าโอ๊ตไงน้องชายโอม เจ้าบ่าว
ก็คือเป็นน้องชายของเจ้าบ่าว
ใช่
ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งโตมาด้วยกันกับเขา
ค่ะ
ตั้งแต่ประถม คุณพ่อคุณแม่อยู่ในกระทรวงเดียวกัน
ค่ะ
แต่เรานึกถึงหน้าโอ๊ตไม่ออกเพราะว่าตอนนั้นเขาใส่แว่นแล้วเขาเป็นคนละคนอย่างนี้ดีกว่าครับแล้ววินาทีนั้นนะครับมันเหมือนกับ
ค่ะ
ทั้งฮอลล์ คนหายไปหมดเลยมีแต่เราสองคน
โอ้โห
มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นจริงๆพี่มันลอยอ่ะ มันยิ้มแบบไม่หุบ
<laughs> วู้ดดี้ไม่เคยเห็นมุมนี้เลย
มันยิ้มแบบไม่หุบแล้วก็
พอบอกเขาบอกว่าเฮ้ยเป็นน้องเจ้าบ่าวปุ๊บรู้สึกไงอะ
รู้สึกว่า กูได้ละ
<laughs> ไปถึงขั้นนั้น
เสร็จกูละ
นี่เสียแรงมาจริงๆ
เสร็จกูละ
ค่ะ
แลกนามบัตรกันอีเมลไปหาเขากลับบ้านอีเมลเลย
ค่ะ
เขาไม่ตอบกลับ
ในนั้นมันไม่มีเบอร์
ไม่กล้าโทร
ในนามบัตรไม่กล้าโทร ก็เลยส่งอีเมล
ดูพยายามไหมถ้าโทร
ในงานแต่งงานเรารู้สึกเลยไหมว่าเขาปิ๊งเราด้วยป่ะ
รู้สึก ปิ๊งแน่นอน
ไม่ได้คิดเอง
คือ ไม่ได้คิดเองมั่นใจแต่พอกลับไป
ค่ะ
บ้านแล้วก็อีเมลหาเขา เขาไม่อีเมลกลับ
น้องอีเมลไปว่าอะไรอะคะ
นี่ วู้ดดี้นะที่เจอกันที่
ค่ะ
งาน blah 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 ไม่ตอบกลับผมเลยตัดสินใจงดงานทั้งอาทิตย์
เพื่อ
คือไม่ออกกองไม่อะไรแค่นั่งอยู่หน้าคอมเพื่อจะดูและรอข้อความของเขา กด refresh refresh เข้าไป search ชื่อเขาใน Google แล้วก็จะมีรูปหน้าเขาแค่2รูป
ค่ะ
เป็นเขาใส่เสื้อสีฟ้าแล้วก็ใส่เนคไทแล้วเราเข้าไปดูรายงานของเขา เกี่ยวกับสกุลเงินฮังการี
ค่ะ
เพราะตอนนั้นเขาอยู่แบงก์ชาติเราก็ไม่รู้ว่าจะอ่านอะไรเกี่ยวกับเขาสมัยก่อนมันยังไม่ได้มี คือมันไม่ได้เป็นเพื่อนใน Facebook อย่างนี้ดีกว่า
ค่ะค่ะ
เราก็เลยปริ้นไอ้รายงานเกี่ยวกับสกุลเงิน foreign ของฮังการีประมาณ200หน้ามาอ่าน
โอ้โห
โอ้โหนี่คือตอนต้องเรียกว่าหลงนะตอนนั้นคือหลงไหลไปเลย
มากคือมากตอนนั้น พอวันที่7 เขาก็
ค่ะ
inbox เข้ามา
ไม่ทำงานเลยรอ7วันกับอีเมลนั้น
กรี๊ดดังมากในออฟฟิศ
วู้ดดี้แต่การรออีเมลเนี่ยทำงานอื่นได้นะ
ไม่ทำพี่ผมรู้สึกว่า มันทุกอย่างมันหยุดไปหมดอะ ใช่มาก
สมัยนั้นมันไม่มีสมาร์ทโฟนนะพี่อ้อย
ค่ะ ใช่
มันต้องอยู่หน้าจอมันไม่ได้แบบ
แล้ว
อืม
เข้ามาเมื่อไหร่ก็เด้งมาไม่มี
ค่ะแปลว่ารอคอยเลยแหละ
ใช่ครับเราไม่ใส่กลับไปอีเมลกลับไป จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณสนใจจะเล่นละครหรือเล่นหนังอ่ะผมก็สามารถช่วยคุณได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือ
อะไรของเธอเนี่ย
มันไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับเขาเลย
เป็นดีเจ อยู่ในแกรมมี่แล้วคิดว่ากูจะโชว์พาวหน่อยก็พิมพ์อะไรก็ไม่รู้ไปตอนนั้น แล้วเขาก็มาบอกผมทีหลังว่า เป็นมุกจีบที่แบบเฮ้ยมากอ่ะคือ
เสนองาน
ผมไม่ได้สนใจจะเป็นนักแสดงหรืออะไรทั้งสิ้นใช่ป่ะ
เออ
ผมก็บอกถ้าอยากเข้าวงการก็บอกได้นะ และหลังจากนั้นก็ออกเดทภายใน2 วัน
ใครชวน
ใครเป็นคนชวน
ค่ะ อืม
ไปไหน
ไป The Deck ร้านริมแม่น้ำจำได้ว่าไปจบที่ภูเขาทอง
อากาศดีวิวสวยเลยนะคะ
ใช่แล้วก็แตะเนื้อต้องตัว มัน
ในวัด
นอกวัดบนบันไดไม่ใช่ในวัด
วันนั้นมีพฤติกรรมอันหนึ่งที่ไปกระทำกับเขาคือ
ผมจับก้นเขาครับ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจพี่บอกเลย
อ๋อโอเคโอเคถ้าไม่ตั้งใจกันแล้วไปไม่ก็จะบอกว่าจับก้นกันในเดทแรกเนี่ย
มันไม่ใช่จับอย่างนี้พี่มันเหมือนกับ
อยู่ในงาน <laughs> อยู่ในไปภูเขาทอง
ถ้าผู้ชายกับผู้ เดี๋ยวก่อนสิ
ไปวัดสระเกศแล้ว
อย่าไปคิดสิว่ามันวัดเวิร์ดอะไรฮะแค่คิดว่าก็คนละมันแตะตัวกันได้แล้วก็โอบไปแล้วเผอิญมันไปลงที่
อืม
ด้านขวาของก้นเขา
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เฉยๆ
แล้ว
แล้วเขาตกใจไหมเขาเฮ้
แล้วก็ เขาก็ไม่ได้ตกใจนะแล้วผมก็คิดโหแน่นมากเลยก้นแบบแน่นมากเลยก้น ใช่เลยอ่ะ
วูดดี้
คือตอนนั้นผมเทสทุกอย่างตั้งแต่ทัศนคติความคิดภาษาแล้วก็ร่างกาย
การเทสร่างกายตรงนั้นบอกอะไรเราบ้างคะ
ถ้าก้น firm เมื่อไหร่แปลว่าดูแลสุขภาพ ผมบอกผู้หญิงทุกคนเลย
ออกกำลังกายอย่างเงี้ยเหรอ
แขนก็ได้มั้งแขนก็ได
นะว่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
้
แขนก็ต้องรู้สึก
ก้นเนี่ยเป็นส่วนของร่างกายที่หลายคนไม่ให้ความสนใจ
อืม
คนสนใจแขนและอก
ค่ะ
แต่ขาไม่เล่น
ค่ะ
ถ้าคุณเล่นขาและก้นแปลว่าคุณเป็นคนที่รอบคอบในการดูแลร่างกายและเมื่อแตะแล้วรู้ว่าก้น firm ปุ๊บคนคนนี้รักตัวเอง
มีหน้าพี่ฉอดเห็นอ่านสคริปต์หรืออ่านบทละครเนี่ยเดี๋ยวนี้พี่ฉอดเตะขาด้วย <laughs> มันจะทำให้เรารู้ว่าเราดูแลตัวเองค่ะพี่
ถูกค่ะ
จะได้ก้น firm
จะได้ก้น firm
ถูกค่ะ
คนเรารักสุขภาพมากน้อยดูที่การรักษาขาและก้น
พอจับตรงนั้นเสร็จแล้วยังไงต่อ
ก็กลับบ้านก็ให้เขาไปส่ง
ค่ะ ทำตาแบบนี้เล่าสิ
เราก็รู้สึกว่าก่อน ออกจากรถมันน่าจะจูบกันหน่อย
ค่ะ นี่คือคำตอบ
ซึ่งแปลว่าณวันนั้นเรารู้สึกว่ามันเป็นแบบ one of the best night
เราอยากหอมเราอยากหอมเขาอะเราอยากจูบเขาเราอยากหอมเขาเราก็ได้หอมได้จูบเขา
ค่ะ
แล้วเรารู้สึกมันอิ่ม กลับไปก็ยิ้มเคลิ้มแล้วก็ไปจัดรายการวันต่อไปก็เล่นแต่เพลงรัก
โอ้โห
<laughs> จนดี เจช่วงต่อจากนั้นช่วงก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเขาฟังผมแล้วก็โทรมาเฮ้ยมึง เป็นไรวะอะไรเงี้ย พูดถึงแต่ความรักเล่นแต่เพลงรัก ก็กูมีสิทธิ์อะใช่ปะว่าเรามีความรักอยู่แล้ว
เออ
นั่นคือความรู้สึกในมุมของวู้ดดี้
ค่ะ
เรามี VTR อยากรู้ไหมว่าในมุมความรู้สึกของโอ๊ต
No!
เป็นอย่างไรเขารู้สึกยังไงกับ
มีด้วยเหรอ
first date นะฮะเรามาลองดู VTR จากคุณโอ๊ตกันนะครับว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณวู้ดดี้ครับ
ค่ะ อ้าว VTR ของเราอะ
VTR ของเราครับคุณโอ๊ตครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ย VTR ของเราดีจังเลยอะแตะตัวได้ด้วย
พี่อ้อยเห็นไหม เอ๊ะเราต้อง
นั่งไหนดี
ถ้าออกจากบ้านถ้าผมลงลิฟต์ไปก่อนเขาก็อาจจะบอกว่าทำไมไม่รอ
ในทางกลับกันเคยไหมที่ออกมาแล้วเขาไม่รอ
ก็มีนะบางที
แล้วรู้สึกไหม
ก็มีนะ มีแต่เราก็ไม่ได้ไป พี่อ่านนะอย่าพูดมันดูไม่ดีสิพี่
แล้วพอทะเลาะกันแล้วไงคะแล้วจบยังไง
ผมก็จะพูดว่าเลิก
Club Friday.